สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel เล่นทำถ้วยอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรายังอยู่กันในคอนเทนต์มัวเมาอย่าง Hogwarts Legacy ซึ่งผมบอกเลยว่า EP นี้ตอนนี้ผมย้ายมาบน PS5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาหาทำ quest ไปเรื่อยนะ ก็มาพบกับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะกำลังยืนกังวลใจอยู่หน้าเตาผิง เขาบอกว่านักเรียนช่วยเขาไม่ได้ฮะ แต่ว่าเราก็บอกว่าเราไม่ใช่นักเรียนธรรมดานะ เพราะว่าเราคือนักเรียนชุบแป้งทอดไม่ใช่ ก็คือถึงเราจะเป็นนักเรียนนะฮะ แต่เราก็อาจจะช่วยเขาได้ นี่คือสิ่งที่สมานได้บอกกับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีปัญหาเหี้ยอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ซึ่งผมไม่ได้ใส่ใจฟังนะ แต่เขาก็บอกว่าก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องของเขาให้เราฟังต่อเนี่ย เขาอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยกลัวแมงมุมหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าสิ่งเดียวในฮอกวอตส์ที่สมานกลัวก็คือตัวเขาเองนะ เพราะงั้นแมงมุมนี่สบายมากนะฮะ แมงมุมนี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ ผมเลยครับ
You'd be impressed by how many I've dispatched lately.
Lucky you. The hamlet's overrun with the vile things.
ก็คือ
They're acting abnormally.
ผมเดาเลยนะว่าไอ
I'm concerned about my
อะไรก็ตามที่เขาจะให้เราไหว้วานเราไปทำ เนี่ย
that most of the hamlet's
มันคงกลายเป็นรังแมงมุมไปแล้วนะตอนนี้
It's my friend Mary I worry about. I haven't heard from her and I fear she's trapped in her cottage.
ซึ่งเขาก็
But why don't you check on her yourself?
หำไม่ใหญ่พอนะ เอ้ยใจไม่ใหญ่พอเขากลัวนะไม่กล้าไปทำเองนะ
Crippling fear of which I, unlike you, seem incapable of conquering.
ก็ เป็นหน้าที่ของสมานอีกตามเคยฮะ
Tell me,
ไม่ต้องพูดมาก
anyone who can help Mary?
บอกมาเลยดีกว่าว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่ต้องถามเยอะฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ก็เดี๋ยวไปดูเลยฮะ
I'll try my very best.
ผมจะไปถล่มรังแมงมุม
If you can think of anyone that may be brave enough to help, I'd appreciate it. Thank you. They'll find Aranshire southeast of Hogsmeade, just below the train station.
เขาก็ให้เราไปถามหาความกับ
Talk about you taking down those goblins.
NPC คนอื่นต่อนะ จริงๆเรื่องราวเป็นยังไงนี่ผมไม่ได้แปลเลยนะ <laughs> ไม่ได้อ่านไม่ได้แปลเลย แต่ก็ช่างมันฮะ ใครเป็นไงผมไม่สนแล้ว ผมตื่นเช้ามาวันนี้ผมหาแต่ความรุนแรงนะ สมานช่วงนี้ก็คือหิวตีนนะฮะ มาเด้เฮ้ยมันใช่ quest เดียวกันปะเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ กูยังทำ quest นี้อยู่ปะวะ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> คนละ quest เดี๋ยว กูจะทำ quest นี้ ไม่ได้ คือยังไงบังคับกูทำ quest นี้ โอเคผมต้องยกเลิกไอ้ quest หลักก่อนฮะ
There's Ollivanders. I hope he can help.
โอเคไอเราก็เคิร์มมาเขาให้กดแล้วก็กด นี่ฮะ คือ quest ที่เราต้องไปทำเนี่ยผมขอ track เส้นทางใหม่ก่อน สบาย ผมได้เปิดจุด warp ไว้แล้ว
This must be Aranshire. I'd best keep an eye out for spiders.
แหมผมชอบจริงเลย PS5 เนี่ย โหลดฉากไวมาก เฮ้ย มึงอะไรวะเนี่ย มาถึงเอาเลยเหรอ มาดิครับ มาดี
Stupefy.
มาดี อย่า มึงอย่า นี่ไงล่ะ
Crucio.
ตัวดิวะ มาดิมึงอะ กระจายความเสี่ยงหน่อยเด้
Avada Kedavra!
เออ เคลียร์ไปก่อนตัวสองตัวก็ยังดี
Imperio.
มึงไม่ต้อง มึงมาเป็นพวกกูนี่ เฮ้ย
Flipendo.
แล้วก็ระเบิดไป ยังไงยังไงยังไง
Protego! Stupefy!
ตายไหม จบไหม
Surely that's the last.
เรียบร้อยฮะ กระจอกแท้ว่ะ
Confringo!
โอเค ตรงนี้ก็คงน่าจะเป็นย่านที่เขาพูดถึงแล้วนะ ผมเดา แม่งเต็มไปด้วย <laughs> ใยแมงมุมแล้วตอนนี้ อีโดนแมงมุมยึดหมู่บ้านนะฮะ
Poor woman.
อิสัตว์เอ้ย บ้านคนตอนนี้กลายเป็นแมงมุมอยู่นะ
Revelio.
อันนี้ผมต้องทำไงเนี่ย กูต้องช่วยมึงเหรอ
Confringo!
อ๋อ เสิร์ชจดหมาย โอเค ผมว่ามันน่าจะมีคนทำเหี้ยอะไรสักอย่างอะไรที่ทำให้แมงมุมแม่งระบาดในเนี้ย
I'll need to destroy every last spider in that cellar if this is to
ก็เขาให้เรามาเคลียร์รังแมงมุมนะฮะทั้งหมดเลยที่อยู่ในหมู่บ้านนี้
Revelio.
ก็เดี๋ยวก็จัดไปแล้วกัน เดินเร็วๆสมานไม่ต้องแอคเยอะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นฮะ อันนี้กูต้องเข้าปะ จริงมันก็มีคงมีของนะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยอยากเก็บตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
Confringo!
มึงอะไร มึงอะไร หืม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 
Confringo!
หืม
Revelio!
โอเค อันนี้เหมือน เราต้องลงไปปะ ใช่แหละ มันเป็นวงม่วงนะฮะ ผมเดาว่ากูว่าใช่ ไป ตามหา
If this is the spiders, they're not here now.
รังฮะภารกิจ ของเรา เสียงมาก่อนเลย
A ladder. Not sure I want to know where this leads.
วันนี้เป็นฉากฮะ
This isn't a good sign. These spiders have gone somewhere.
โอเคฮะ เราต้องลงแหละ
I'd best be ready for whatever I may find down there.
โอเค เดี๋ยวผม อัพ talent รอเลย
Revelio! Egg sacs. I need to find and destroy all of these before the situation gets even worse.
อู้ มา มึงก็โดนกูก่อนเลย มาไหมมาพร้อมพวกไหม ไม่พลาด
Crucio.
มึงมานี่ มึงโด
Avada Kedavra.
นไปดิ หมดป้า หมดป้า
Flipendo.
เหลือรอดเหรอ มึงเหลือรอดเหรอ
Confringo. Not my fault you're a deadly great spider. Revelio.
อันนี้เปิดได้ไหม
Confringo.
น่าจะต้องอ้อมไปฮะ
Revelio. Flipendo.
ดีนะ กูไอ้นี่อยู่พอดี
Confringo.
ไม่ได้ วาร์ปไม่ได้ โอเค อย่าง เงี้ยได้
I hate to think that they see me, but I don't see them. Revelio.
มาฮะเห็นเงาเห็น ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัว คูซิโอนำไปก่อน นี่อย่างนี้
Flipendo.
ไม่ต้องไปกลัวครับไม่ต้องไปกลัว
Confringo.
คอนฟินโก พวกนี้มันทนนะเนี่ยไม่ยอม
Destroyed. I should get the rest.
ผมยิงคอนฟินโกไม่ค่อยอยากจะเข้าเลย
Confringo. Revelio.
เฮ้ยใครยิงวะ อันแน่ ขยันยิงเหรอ
Confringo. Revelio.
เดี๋ยวนะแล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย โอเคน่าจะทางเมื่อกี้
Confringo. Half.
ให้มันโดนๆหน่อยดีวะ
I need to destroy all of the egg sacs. Confringo.
อ๋ออันนั้นมันอยู่ข้างหลังน้องอ้อมไป ไปได้ปะเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วผมออกไงอ๋อออกนี้ กูก็โวยวายเนาะ
Revelio.
มาครับอยู่กันเป็นลัง
These eggs must be destroyed. Revelio.
ไม่โดนไม่โดนอีก
Revelio.
แน่ มาเงียบๆ
Revelio.
หมดยังห้องนี้จบนะ จบปะ จบจริงปะ อันนี้ทางเข้า โอเคน่าจะจบ อันนี้ทางไหน โอ้วนทางเก่า อ๋อขึ้นมาข้างบนได้เดี๋ยวนะแล้วผมต้องขึ้นหรือผมต้องลงวะ ทำอะไรขึ้นมาเคลียร์ข้างบนก่อนฮะ
Confringo.
เฮ้ยเชี่ยยิงพลาด
Crucio.
มึงเอามานี่เลย
Confringo.
โอ้ยโอ้โหหลังเข้า อิสัตว์นี่
Revelio. Accio.
เฮ้ยไม่ใช่กูจะไป
Confringo.
ลากมัน ทำไม
That's the last of the spider sacks.
โอเคฮะก็มีจดหมายมา ก็เขียนประมาณว่าเฮ้ย เจอสถานที่เหมาะที่จะเพาะพันธุ์แมลงมุม ไม่แมงมุมแล้ว
I suppose I know what happened to Mary Portman now.
นะ กูว่าแล้วไงเฮียไม่ต้องมี
She was breeding the spiders.
คนมาทำชิบหายในนี้ มึงเอาแมงมุมมาเพาะพันธุ์ในนี้นะฮะ
Confringo!
แล้วก็เรียบร้อยเลย อุ้ยเชี่ยตกใจ
I hope that's the last spider.
หมด มึงอะมาเอ้ยโหผิดตัว สัตว์เอ้ยระบบเล็งเป้าแม่งเหี้ยจริงเกมนี้
Confringo!
กู อวดาแม่งเลยแล้วกันไอ้สัตว์
Revelio.
แล้วทางนี้มีอะไรปะ ไม่มีอะไรเหมือนเข้ามาแล้ว สัตว์แม่งจำสแกร์ผมนะฮะ จำสแกร์สมานเหรอวะ เดี๋ยวรอก่อนเลยพวกมึงเดี๋ยวกูจะเผารังพวกมึงให้วอด
Oh, wait.
มาดิวะ
And she's angry.
นี่แหละมึงโดนกูก่อนเลย นี่คูซิโอไป จอกแท้วะ
Flipendo!
ไปไกลตีนดิ
Flipendo! Confringo!
หมดฤทธิ์ยังหมดแล้วเจอกู สะกดหน่อย เรียบร้อยตามมึง
Petrificus Totalis!
เรียบร้อยเหมือนกัน
I'll be having nightmares for the rest of my life after that.
อย่างนี้ ฮะโถจะมาสู้ เจ้าแห่งคำสาปอย่างสมานได้ไงวะ เป็นแค่แมงมุมแท้ๆพวกมึง
Revelio.
ในนี้ก็มืดเหลือเกิน
Lumos.
โอเคฮะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรละไปต่อเลยแล้วกัน คำถามคือไปทางไหน ตามหมุดไป โอ้เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆฮะเดี๋ยวขอเช็คของก่อน
Revelio. Lumos.
ทำไมเวลาลูมอน <laughs> มันมืดกว่าไม่เปิดวะ
Confringo.
งั้นผมวิ่งอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ไม่ต้องใช้ไฟนะฮะ
Revelio.
โอเค อันนี้เราไม่ได้กลับมาที่เดิมใช่ปะอ๋อใช่เลยหมดแล้วดิ หมดแค่นี้เหรอ ให้เรากลับแล้วฮะ หมดธุระที่นี่แล้วโอเค ก็ไม่ได้อยากอยู่นานเท่าไหร่หรอก เรียบร้อยฮะโถเอ้ยทลายหลังด้วยความรวดเร็ว เย็นกลับมาส่ง quest ก่อน โอเค เดี๋ยวน่าจะถึงเขตห้ามบินแล้ว คงต้องลงเดินเท้าแล้วฮะ
You have an answer for me about the butterflies.
มาว่ามาพ่อหนุ่ม
I have some news.
กูจัดการให้แล้ว
Thank her. About my sweet friend Mary.
เพื่อนมึงอะตายแล้ว ก็ตอบได้สองอย่างนะฮะว่าเธอเป็นเหยื่อแบบอันบริสุทธิ์นะ กับสมควรและเฮียเพื่อนมึงอะตายเพราะว่าเพื่อนมึงไปเพาะพันธุ์แมงมุมอะ
It seems poor Mary was breeding spiders in her home for profit, and vastly underestimated their propensity to
ก็คือจะเพาะพันธุ์แมงมุมเพื่อเอาใยมาขายหรือยังไงเนี่ยแหละนะฮะหรือเอาพิษมาขายเนี่ยแหละ
If she needed financial assistance, she could have just come to me. You cleared out.
เออ กูเนี่ยแหละเคลียร์ spider เคลียร์รังแมงมุมหมด
Relieved. I imagine the first order of business will be to help the
มึงไม่รู้เหรอว่ามึงพูดอยู่กับใคร
Suppose I have nothing to fear from dead spiders.
Even so, you'll want to prepare yourself. The place needs something of a clean-up.
Thank you again for all you've done. I shall keep you apprised of the hamlet's rebuilding.
Glad I could be of help, and I look forward to visiting your shop the next time I'm in Aranshire.
เรียบร้อยฮะ ก็ quest เคลียร์รังแมงมุมก็จบลงประมาณเท่านี้
Your reasons, but breaking into Wilfred Lawley's home wasn't the brightest idea.
ก็เล่าให้ฟังเล็กน้อยฮะสมานเกือบจะไม่ได้กลับมาเรียนฮะเพราะว่าหลังจากผมย้ายมา บนเครื่อง PS5 เนี่ยกลายเป็นว่า ตอนผม convert save มานะ มันมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เล็กหรอก <laughs> ก็คือผมโหลด save เก่าไม่ได้อะเกือบต้องเล่นใหม่แล้วอะก็คือสมานเกือบจะไม่ได้กลับมาเรียนที่ฮอกวอตส์แล้วนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็แก้ไขมาได้ เกือบจะเรียนไม่จบแล้วนะฮะสมานเกือบจะไม่ได้เป็นเจ้าแห่งศาสตร์พืชแล้ว โอเคครับวันนี้ ก็ คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าถ้ามี quest น่าสนใจอะไรก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เหมือนเดิมครับ ซึ่งผมคิดว่าเกมนี้ผมคงยาวๆเลย ถึงขั้นว่าย้ายมา PS5 ขนาดนี้แล้วก็จะเก็บให้ครบเลยฮะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยว จะมาเล่นให้ดูกันสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ